ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ตึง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 ตั้ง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 ตึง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 จังสีมันตั้งฐานจังสีมันตั้งฐานอย่าไปจับอย่าไปจับมันหยุดลม มันจะลมลูกมันจะร่มมันจะร่ม มันจะร่มมันจะร่มมันจะร่มโอ้ย บ้านใครนี่คือสวยแท้นี่ นะคือดีแท้นี่พ่อทำไม่ให้สวยๆนี่ โตมาเป็นผู้สาวอย่าเอาผู้สาวเข้ามาเด้อ ผู้สาวเข้ามาบ้านพ่อเด้อ ยุย ยุย ยุยมันอยู่ตกไปอยู่หัวสาวหันมาอยู่บ้านไหม พ่อพ่อมาส่งหนูนะเดี๋ยวพ่อก็กลับมารับอีกแล้วนะพ่อเดี๋ยวพ่อหยุดพ่อกลับมารับน้องเกียวโอเคไหม ฟังพ่อก่อน ฟังพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อจะกลับมารับหนูอีกโอเคไหม หนูอยู่กับแม่อยู่กับป้านะลูกนะ โอเคไหมครับ โอเคไหมอ่ะไฟก่อน ไฟ แปะ เอา เกียวก็อยู่กับ อยู่กับแม่อยู่กับป้า แล้วพ่อก็จะมารับอีกโอเคไหมครับ โอเคไหมลูก อืมเยี่ยม ไป ไฟไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน ไป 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 โอ้ยเดี๋ยวพ่อมารับเหมือนเดิมพ่อมารับเหมือนเดิมพ่อมารับเหมือนเดิม <laughs> เอ้ยไปใส่ เจ้าไม่
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ